Smoke weed every day. Smoke weed every day.
สำหรับคนที่ต้องการส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ ลิงก์ก็ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับ ก็จะทิ้งไว้ให้ทุกคลิป และคนที่ต้องการจะช่วยสนับสนุนช่องของผม ก็สามารถโดเนทได้ทาง Wallet นะครับ ก็โดเนทกันคนละบาทสองบาทก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปดูคลิปกันได้แล้ว
เอาละครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะ BlackHeart เกมเมอร์เกมเมอร์อีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กับผมนะ BlackHeart ก็อยู่กับเกม Minecraft พี อี นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็คือ อะไรวะ ไอ everything กัน everything กัน เออ นั่นแหละ เนี่ยยังอยู่อยู่เลย ก็วันนี้เราจะเอาเอา everything กันเนี่ยแหละครับ มาสู้กับอีกอีก add-on หนึ่งก็ ก็จะเป็นการรีวิวอีก add-on หนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าเอาปืนมาด้วยไง <laughs> เออ อ่ะ มาดูกันเลยว่ามันคือ add-on อะไร มันคือ add-on ไททันนั่นเองครับเว้ย เดี๋ยวดูนะ นี่ มันคือ add-on ไททันแน่นอนเนี่ย รูปร่างอย่างเงี้ย เห็นปะท่านผู้ชมที่อ่านมังงะ เออคุณจะ spoil นี่ว่าถ้าพวกที่ดูอนิเมะ ก็ใครที่ดูอนิเมะก็ไปคลิปนี้ไปนะครับ ยอกยอกยอก <laughs> ไอตัวนี้ก็คือ อะไรวะ อ่า ไอตัวที่ว่ามันอยู่ในตัวเอเลนอะแล้วว่าตัวอะไรวะ มันเป็นปรสิตหรืออะไรไม่รู้อะที่มันอยู่ อ่า ตัวที่มันทำเข้าไปในร่างยูมิวอะที่ว่ายูมิวฟีดอะเออ ที่ว่ามันไปเจอตัวนี้แล้วมันก็กลายเป็นแล้วยูมิวมันก็กลายเป็นไททันอะเออเนี่ยไอตัวนี้แหละ ก็มันพอเข้าไปมันก็จะกลายเป็นไททันใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี นะครับ อ่ะ พอมาเจอ เอ็น พี ซี มันก็จะพุ่งเข้าใส่ฟึบบุ้ม และ เอ็น พี ซี ก็จะกลายร่างเป็นไททันนะครับ โอ้โหยังเท่ <laughs> นี่นะครับ add-on ในการปรับเป็น เอ็น พี ซี กลายเป็นไททัน แล้วพวกนี้มันก็เถื่อนนะมันตีทุกตัวนะ อืม เออ วางไอ้นี่ไว้ก่อน อ่ะ เออ นั่นแหละครับ นี่ ดูเป็นไง อ่ะ ผมก็จะวาง อ่า เอ็น พี ซี ธรรมดาไว้นะ โอ้โหเพิ่งกระค้าง นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะทำการนี้เลย จับแดกเลย โอ้ผู้ชมมันจับแดกเลย <laughs> เอ้า เรายืนนิ่งทำไมอ่ะ อ๋อ กูรู้แล้วทำไม โอ้ ดูดิ ถึงก็ไม่มีตัวอะไรขยับเลยอ่ะ อุ้ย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 แกะร่างกันได้ไงอ่ะ เอาก็มีสามตัวเท่าเดิมนี่หว่าไม่ได้แกะร่าง นึกว่าแกะร่างอ่ะโธ่โอ้โหผู้ชมแทบค้างอ่ะ คือเราลื่นปกติไว้แต่ตัวเกมดูดิ ดูตัวเกมดิ <laughs> สุดจัดวลัดบอก เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ Titan Injection กูฉีดได้ปะฉีดดิเอ้ยฉีดอยากแปลงร่าง อะไรมันมาจากไหนอ่ะ มัน drop มาจาก เอ้าทำไมพวกนี้กลายเป็นแม่มดอ่ะ เดี๋ยวรับ คิว เอส อี ก่อน รับ คิว เอส อี บุ่ม นี่ของ drop ของ drop เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ คือ อ่ะ พอมันกลายเป็นไททันแล้วมัน อ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ พอกลายเป็นไททันปุ๊บมันจะมีเข็มฉีดยาตกมา ใช่ไหม เอาวะมันฆ่าดิ ตอนแรกนึกว่าถ้าเกิดมันฆ่าเรามันจะมีอะไรตก ไม่มี ไหนดูได้มีกันไหมนี่มีจริงด้วยเห็นปะ มาชม พอมันกลายร่างมันก็จะให้ Titan Injection มา เอามาให้ทำประแสงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขี้ใส่คนเนาะ อิช อิช เอาลอย ลอยเลยครับงานนี้ เฮ้ย มันกลายร่างจริงด้วย เฮ้ย ชิดเค ได้เหรอวะ เอามาดิ เอามาเอามามานี่ มานี่ อืม เฮ้ย มันกลายร่างได้จริงด้วยเว้ย โคตรเท่เลย เออ อ๋อ เข้าใจละ ก็คือหลังจากโดนไอ้ตัวนั้นอะ หลังจากโดนไอ้นั่นเข้าไปล่างมันก็กลายเป็นไททันใช่ไหม เราก็จะได้เข็มฉีดยามาเว้ย พอมาฉีดยาก็จะกลายเป็นไททันเนี่ย โอ้โห โคตรเท่เลย มา เราก็จะมาสู้กับมันนะครับ ก็ตัวเดียวพอแล้วเนาะ เอ้า เออ อ่า ปืนมาแล้วก็เกาะมาด้วยมา เกาะจ้า ฟึบ ฟึบ นี่ แล้วลูกธนู เออ แอปเปิลตอง แอปเปิลดอง เออ ใช่ เอาแอปเปิลมาดอง แล้วก็ค่อยเอามากิน ไหนวะ เจอละ มา พร้อม เออ กดดิ ทับ เกม <laughs> มันเป็นไรมันว่ามันข้าง มันเพียงพอคอมสู้ใช่ไหม อันนี้คือบอกว่าพร้อมสู้ใช่ไหม อุ้ย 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 ก็มาดิครับ อ้าว ทำไม texture ไม่ติดวะ อืม อ้าว เอ้ย ตายแล้วนึกว่า ตัวนี้ตีเราปะวะ อ่า อิช กระโปก ไม่มีร่างโฮสแล้วก็จอกวะ เออ ไม่มีร่างโฮสแล้วก็จอกเอ้า เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าตีได้รอบเดียว เอ้ย ฆ่ามันก็ได้นี่ว่า ง้อสุดยอดครับ คัมมอน เอ็น พี ซี ย่า อิช ไกลล่าง คนละ เอ็น พี ซี และไอเวน ต้องเป็นวิลเลเจอร์นี่ว่าโทษที sorry วิลเลเจอร์ ไกลล่าง เย่ห้ามไปทำไมสองอันวะเนี่ย ในเมื่อมันใช้ได้อันเดียว ไม่ใช่ในเมื่อมันใช้ได้อันเดียวในเมื่อมันใช้แล้วมันไม่หายโอ้ยก็มาดิครับ อืม กระจอกเออเออกระลัวว่ะ กระลัว แค่นี้ก็สู้ไม่ได้แล้วก็โปก เออไม่จำเป็นต้องใช้เปิ้ลทองด้วยซ้ำเอาละครับแอดออนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะใครที่อยากได้แอดออนปืนอันนี้ก็ อ่าเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับก็ฝากกดติดตามมาด้วยเนาะ คลิปอยู่ก่อนหน้านี้เลยคลิปอยู่ก่อนคลิปนี้เลยเป็นปืน ปิ้ว ไปละบาย